สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคม ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้จะเป็นการอ่านดูความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะอ่านไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ตัวคุณคือชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เป็นคนที่ถ้าหากว่ารักใครแล้วนะคะ ก็จะเขาเรียกว่า มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวเนาะ เพราะว่าเป็นชาวธาตุน้ำ แต่ว่าตัวคุณนะคะ นอกจากที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวในเรื่องราวของความรักแล้ว ในใจลึกๆตัวคุณก็ยังต้องการความมั่นคงนะคะ ในเรื่องราวของความรักอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องราวความรักคุณเจออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้างคะในอดีตที่ผ่านมา ไพ่8ดาบค่ะ5เหรียญนะคะ1เหรียญค่ะ และเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่ตัวเราที่คอยพยายามนะคะ คอยเอาใจใส่นะคะ คอยตามเขานะคะเนาะ ไพ่นะคะ5เหรียญค่ะ เหมือนกับตัวคุณเป็นคนที่คอยพยายามตามเขาตลอดเวลานะคะ พยายามที่จะเอาใจใส่ พยายามที่จะแบบว่า ตามตื้อนะคะ ทั้งที่ก็รู้ค่ะว่าลึกๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะไป เขาเรียกว่าไปชอบนะคะ คนที่เขา มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะหรืออาจจะชอบคนที่แตกต่างกับเรามากๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านความรักที่แย่ๆมานะคะแล้วก็ เพิ่งจะมาเขาเรียกว่าตัวคุณเพิ่งจะมาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเขาก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะอาจจะเป็นคนที่ คอย เขาเรียกว่าประคับประคองคอยพยุงนะคะคอยที่จะ ระมัดระวังความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถามว่าตัวคุณมีความสุขไหมตัวคุณเหมือนกับว่าถามว่าลำบากไหมก็ลำบากหมายถึง อาจจะไม่ได้ลำบากกายทุกๆคนนะคะอาจจะมีความลำบากใจด้วยนะคะเนาะ หรือบางครั้งบางทีเราอาจจะทุ่มสุดตัวจนเกินไปนะคะพยายามที่จะ หาโอกาสให้กับตัวเองนะคะในการที่จะเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ตัวเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจเราเลยด้วยซ้ำนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็นะคะอย่างที่ไม่บอกค่ะมันคือดวงโดยรวมเนาะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าในช่วงวันที่ 16-31 มีนาคม 2564 นี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็น1ไม้เท้านะคะ ใบที่2เป็น3ดาบค่ะก็ยังเป็น3ดาบอยู่เช่นเดียวกัน3ดาบ5เหรียญไม่ต่างกันเลยนะคะ เด็กถือ ถ้วยค่ะเด็กถือถ้วย1เหรียญก็ไม่ต่างกันเช่นกันและมันติดมาเนาะเป็นไพ่ The Moon นะคะเขาอยากจะออกมานะคะในช่วงนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้เนาะระหว่างวันที่ 16-31 มีนาคมแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมตัวคุณพยายามค่ะไพ่หนึ่งไม้เท้าตัวคุณเหมือนกับ เริ่มนับหนึ่งใหม่อยู่ทุกวันอะ ตัวคุณเหมือนให้กำลังใจตัวเองอะถามว่าหลอกตัวเองไหมมัน คำว่าหลอกตัวเองกับให้กำลังใจตัวเองอะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่แค่นิดเดียวเองนะคะจะเป็นอย่างนั้นถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เนาะ ตัวคุณพยายามให้กำลังใจตัวเองพยายามแบบว่า อีกนิดนึงนะมัน คือถึงแม้ว่าเมื่อวานคุณจะโดนปฏิเสธแต่วันเนี้ยคุณก็จะมีแรงฮึดอีกครั้งหนึ่งแบบเริ่มอีกนิดนะไม่เป็นไร วันนี้เขาไม่มองเราวันนี้เขาไม่สนใจเราหรือว่าวันนี้เขาอาจจะเมินเราไม่เป็นไรเขาอาจจะยุ่งอยู่เขาอาจจะกำลังทำโน่นทำนี่อยู่หรือเขาอาจจะกำลังแบบว่าไม่พร้อมอยู่แต่พรุ่งนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นวันของเราแหละอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ตัวคุณพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะพยายาม สร้างโอกาสนะคะในการที่จะเข้าหาเขานะคะเด็กถือถ้วยคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขาตลอดเลยนะคะคุณมีความรักมีความปรารถนาดีแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมัน คือไพ่สามดาบกับไพ่เดอะมูนมันก็ยังขึ้นมานะคะความพยายามของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้มันก็ยังหาแบบจุดเส้นชัยได้ยากอะ ถามว่าในครึ่งเดือนนี้มันจะประสบความสำเร็จไหมไม่บอกเลยค่ะคุณยังไม่ประสบผลสำเร็จอะในครึ่งหลังของเดือนมีนาคมเนี้ยนะคะตัวคุณยังต้องพยายามอยู่อีกเรื่อยๆแต่ไม่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าตัวคุณจะเจ็บ ตัวคุณจะเสียใจหรือว่าตัวคุณจะพบเจอกับความผิดหวังโดนปฏิเสธมายังไงแต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังอยากนะคะที่ จะพยายามต่อนะคะคือแบบเอาให้สุดอะเอาให้สุดเอาให้มันแบบว่าที่สุดของความพยายามแล้วนะคะแต่ตรงตอนนี้ตัวคุณยังไหวตัวคุณ ยังมีกำลังใจอะ ยังมีความสุขที่นะคะได้มอบสิ่งดีๆให้เขายังมีความสุขที่จะได้เจอเขายังมีความสุขที่จะได้มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะเมินเฉยเขาอาจจะปฏิเสธนะคะหรือเขาอาจจะไม่สนใจเลยก็ตามนะคะตรงนี้เนาะ ก็ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นแล้วก็จริงจังมากๆนะคะเนาะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนก็ได้คนที่คุณไปชอบนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ ดินพฤษภกันมังกรนะคะไฟนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ มิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมก็ขึ้นมาทุกธาตุเลยนะคะ คุยกับใครก็ได้นะไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะขอดูเอาคำของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหน่อยค่ะ อีกแล้ว นะคะ9ดาบ2ไม้เท้าค่ะ แต่ก็ยังมีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ ก็ยังโอเค7ดาบค่ะ และได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เอาคำเนาะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ มันต้องมีวันสิ้นสุดแหละนะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะชอบเขามากๆนะคะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะเขาเรียกว่า เราอาจจะชอบเขามากจนเกินไป จนบางครั้งบางทีนะคะ สิ่งที่ตอนนี้เราทำอยู่เราไม่เสียใจก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คนเรามันผิดหวังซ้ำๆเดิมๆนะคะ มันก็ต้องมีจุดสิ้นสุดของมันเนาะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ย เจอกับความเจ็บช้ำมากๆซ้ำๆเข้านะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่คุณจะตัดใจนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัดใจจากคนคนนั้นที่คุณชอบเขานั่นเองนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ทาโร่จะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ขอไพ่คำแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9ไม้เท้าค่ะ 10 ไม้เท้าค่ะ ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ก็ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่นะคะแนะนำว่าถ้าหากว่า มันหนักมันเหนื่อย ปล่อยวางนะคะ สิ่งที่คุณพยายามอยู่มันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ได้อะไรกลับมาใช่ไหมนะคะ ลองมอง ความเป็นไปได้ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับความรักที่คุณให้เขาในครั้งนี้ดูนะคะ มองอนาคตนะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปถึงอนาคตหรือว่ามองถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์มันไม่มีเลย เขาไม่มีสัก เศษเสี้ยวที่จะแบ่งใจให้คุณ ไม่ใช่แบ่งใจสิ เศษเสี้ยวความ เห็นใจ ที่จะตอบแทนความดีของคุณ ตอบแทนความรู้สึกดีๆที่เขามีให้คุณ คือคนเรามันไม่สามารถที่จะบังคับจิตใจกันได้นะคะ ยิ่งในเรื่องราวของความรักแล้วด้วยแบบ มันบังคับกันไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าทางนี้ทางนั้นในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าหากว่าคุณพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เนาะ แล้วก็พยายามมานาน ผิดหวังซ้ำเดิมมานานนะคะ คือพยายามกี่ครั้งก็ผิดหวังทุกครั้งนะคะ เราก็ควรมาพิจารณาในรูปแบบของความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงให้ได้นะคะ ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ พยายามที่จะตัดใจนะคะ แล้วก็เราก็ควรจะ move on นะคะ ในเมื่อเขา ไม่ชอบเราหรือเขาไม่ใช่ของเรา นะคะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะพยายามต่อไปนะคะ ตรงนี้เนาะก็สิ่งที่ใช่นะคะ คนที่ใช่มันจะไม่ยากนะคะ ถ้าหากว่าความรักที่มันยากมันก็จะไม่ใช่นั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ